โอมหาพยัคโคพยัคฆาสุญญารตติอิติหึมหึมหึม เอามาลงมาอีกลงมาแรงๆลูกมามามาอีกโอมหาพยัคโคพยัคฆาสุญญารตติอิติหึมหึมหึมมาเปิดแขนเปิดขาเปิดอาการ32ให้มาเกิดเปิดอิโมนะโมพุทธายะอะนะมะปะตะพุทโธพุทโธเมปการังชนะติตังนะมสาพุทโธภควาธัมโมเมปการังชนะติตังนะมสาพุทโธภควาสังโฆเมปการังชนะติตังสัมมาสาพุทโธภควาเทโวสวะหะ เปิดแขนเปิดขาเปิดอาการ32ให้ลงมาให้แน่นะโอ้มหาพยัคฆ์โคเอาพอเสือพยัคฆ์มาลงมาอีกลงมามาแรงมาแรงเอามาอีก เอาพุทธังอาหังนุกาธัมมังอาหังนุกาสังฆังอาหังนุกาอิทธิฤทธิอาหังนุกาเปิดแขนเปิดขาเปิดอาการ32ให้มาเกิดเปิดอิโนพุทธายะ เอา เอาดีแล้วลูกนะ มาแล้วคุ้มครองร่างรักษาร่างนะลูกนะ นะอ้าวดีแล้วนะเปิดแขนเปิดขานะลูกนะสหัสสาเนโตเทวินโทติปัสสิคุงวิโสทายะสหัสสาเนโตเทวินโทติปัสสิคุงวิโสทายะกาวิติโสทายะ อ้าวดีแล้วลูกนะ รักษาร่างนะลูกนะ รักษาร่างนะ คุ้มครองร่างนะ